สวัสดีครับ วันนี้เรามาทดลอง เป็น รัง ของ แมงชันโรงนะครับ โดยการผลิตเองอันนี้ ลองทดลองได้ประมาณสัก สามวัน สามวัน แมงก็เริ่มรู้จักทางตัวเองนะครับนี่ เข้าไปดูใกล้ๆนะครับ นี่ครับ โดยเราใช้การ ต่อรังครับ ต่อรังจาก ต้นไม้ ที่เป็นรังแท้ของมันเนาะ ต่อรังครับ แล้วก็ได้นำเอาไข่ของมัน เข้าไปในขวด ตอนนี้มันก็ ในขวดก็กำลังทำรังลงมาเยอะนะครับข้างภายข้างใน ตอนนี้ เดี๋ยวเรามาดูอีก ห้าวัน ในวันที่ห้าหรือหนึ่งเดือนอีกทีว่า ข้างในรังนี่ จะ ทำเป็นรัง ไข่มันหรือเปล่านะครับเนาะ ถ้าใครชอบติดตามก็กดไลค์กดแชร์ แล้วเราก็จะมาบอกวิธีการ ประดิษฐ์กันนะครับขอบคุณครับ นี่นะครับอันนี้เป็นรังที่สอง ที่ผมเอาลอง เอามาล่อดู ก็ ภาพก็เป็นอย่างนี้ครับเห็นไหมครับ อันนี้ก็ยังมีเริ่มเกาะกันมาบ้างแล้ว เกาะกันมาบ้างแล้วตอนนี้ ตอนนี้เพิ่งวางไว้ประมาณสักหนึ่งชั่วโมงครับ เป็นการต่อรัง จะให้ดูข้างในนะครับ ก็เริ่มเข้ากันบ้างแล้ว ก็เริ่มเข้ากันบ้างแล้วนะครับ เป็นการต่อรังของชันโรง นี่ครับ เป็น เป็น เป็นการล่ออันที่สอง ครับตอนนี้มันยังงงอยู่ครับ ยังไม่รู้ว่า บ้านมันอยู่ทางไหน ก็เริ่มเข้ากันบ้างแล้ว เริ่มสำรวจ หาอันนี้ถ้าจะเป็นชันตะลงตัวใหญ่ครับ เป็นพันอีกพันหนึ่ง เป็นพันตัวใหญ่ครับ เดี๋ยวค่อยติดตามต่อไปนะครับดูวันพรุ่งนี้ว่า มันจะรู้จักรังตัวเองไหม แล้วเราก็จะมาดูกันครับเนาะ กด Subscribe ติดตาม Channel ผมได้ครับ แล้ว ถ้าได้ ประสบความสำเร็จผมก็จะมานำวิธีการ ทำ รัง ล่อ แมลง